สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้รดาบาร์เบอร์นะคะ จะมาแชร์เทคนิคการตัดผมทรงนักเรียนมาตรฐานนะคะ วันนี้ก็ได้หนุ่มน้อยนะคะ นักเรียนระดับประถมมาเป็นนายแบบให้กับร้านรดาบาร์เบอร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันด้วยด้านบนส่วนหลังนะคะ เบอร์สามนะคะ ช่างจะใช้เบอร์สามในการตัดส่วนด้านบนแค่ครึ่งศีรษะนะคะ ครึ่งศีรษะส่วน ส่วนของใบหูไปจนถึงด้านหลังนะคะ ส่วนด้านบนช่างจะใช้เบอร์สาม ทุกคนอย่าลืมนะ การตัดผมโดยใช้อุปกรณ์เนี่ย ถ้าจะให้งานออกมาสวยก็คือการไถย้ำเนาะ อ่า ช่างจะใช้เบอร์สามก่อนเลยในการขึ้นส่วนด้านบนนะคะ ไถย้ำค่ะ ย้ำนะคะ ไถย้ำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะมีความรู้สึกว่ามันเนียนแล้วนะ มันสวยแล้วนะ เราถึงเลิกไถนะคะ ถ้าเราไถทีสองทีแค่ตัดให้มันขาดเนี่ย งานมันจะออกมาไม่สวยนะคะทุกคน อ่า หลังจากที่เราใช้เบอร์สามนะคะ เราก็เปลี่ยนมาใช้เบอร์ห้า ช่างดูฐานศีรษะของน้องเขาแล้วเนี่ย ฐานศีรษะด้านหน้าของน้องเขาเนี่ยมีลักษณะตรงนะคะ ไม่มีลักษณะของการโค้งเว้า การที่ข้อดีของการที่ลูกค้ามีลักษณะฐานตรงเนี่ย ข้อดีก็คือเวลาเราไถส่วนด้านหน้า ช่างใช้เบอร์ห้านะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ย มันจะทำไม่ให้เกิดการแหว่งของฐานส่วนด้านหน้าเนาะ เพราะว่าฐานศีรษะเขาตรง พอเราไถมาผมที่มันยาวออกมามันก็จะเสมอกัน เพราะว่าหน้าผากเขาตรง แต่ถ้าเป็นหน้าผาก หน้าผากโค้งเว้าเนี่ย ช่าง ช่างจะไม่ใช้ฟันรองเบอร์ห้าเนี่ย ไถส่วนด้านหน้าเสยเนี่ย ช่างจะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ ช่างจะเปลี่ยนเป็นการใช้หวียกเนาะ อ่า แต่อันนี้คือฐานผมน้องเขามีลักษณะหน้าผากตรง ช่าง ช่างก็เลยใช้เบอร์ห้าในการไถเสย ทีนี้ช่างเปลี่ยนเป็นใช้เบอร์สี่นะคะทุกคน ใช้เบอร์สี่เชื่อมระหว่างเบอร์ห้ากับเบอร์สามนะ ช่างก็จะไถเชื่อมก็คือตรงกลางนะคะ อ่า จากการที่เราไถเบอร์สามข้างหลัง ส่วนด้านหลังด้านหน้าเบอร์ห้า ช่างก็ใช้เบอร์สี่ในการเชื่อมนะคะ อ่า พอมาส่วนด้านข้างเนาะ ช่างก็จะใช้เบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งแล้วก็ไถเฉียง ไถเฉียงแล้วก็ไถย้ำ เพื่อนๆสังเกตดูเห็นไหม มันจะเหมือนเป็นการไล่เฟดนะ ไถเฉียงแล้วก็ไถย้ำไม่ได้กดนะ ช่างไม่ได้กดแรงนะ แต่ช่าง ช่างใช้การไถย้ำนะคะทุกคน ย้ำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ไถตรงนู้นทีตรงนี้ที เราค่อยๆไถไล่ไปเรื่อยๆ ทีละ step step นะคะ ไถไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย ทุกคนไม่ต้องรีบนะ ตรงไหนที่มันยังมีความหนา ยังไม่กลมไม่กลืนเนี่ย ไถย้ำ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  มันจะประหยัดเวลาในการขึ้นหวีใหญ่ เก็บรายละเอียดหวีเล็กนะทุกคน อ่า เหมือนเดิมเลย ถ้าส่วนขมับก็ไถเฉียง ไถเฉียง ไถไม่กดนะคะ ไถไม่กด แต่ใช้การไถย้ำบ่อยๆนะคะทุกคน งานมันถึงจะออกมาโอเคนะคะ อ่า ต่อไป ช่างก็ใช้เบอร์ศูนย์นะคะ ก็คือปัตเตอร์เลียนเรานี่แหละ ไม่ได้ปรับเฟด ไม่ได้อะไรเลยนะ ไถขาวนะคะ วิธีการไถเนาะ เราก็ไถจากฐานจรขึ้นไป ไล่ไปเลยนะคะ ไล่ไปจากฐานจรตัว ถ้าส่วนใบหูเนี่ยอย่าลืมทุกคน ทุกคนดูวิธีการนะ ของช่างนะ ช่างจะต้องกดใบหูก่อน แล้วก็ไถย้อนนะคะ แล้วค่อยๆไล่เราจะไม่ไถตรงนู้นที ตรงนี้ทีนะ ค่อยๆไถไล่ไปอย่างเงี้ย เก็บรายละเอียดไป ไถไปนะคะ ไถ ไถต้องไถให้ยาวอย่างนี้นะทุกคน วิธีที่ถูกต้องของการตัดทรงนักเรียนนะ ทุกคนต้องไถยาวๆอย่างนี้นะ ไม่ใช่ไถกระจึกกระจึกกระจึก ช่างเคยเห็นเนาะ อ่า เคยเห็นเวลาคนตัดผมนักเรียนเนี่ย ไถทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด ไม่ ไม่ถูกหลักนะทุกคนนะทุกคนใช้การไถยาวๆ แล้วก็ไถไล่ไปอย่างช่างเนี่ย แล้วเราตรงไหนมันยังไม่โอเค เราก็มาไล่เก็บไปอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าไถปื๊ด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  ตรงนู้นที ตรงนี้ที ไถกระจึกกระจัก ไม่ใช่นะ ไล่ไปทีละหนึ่งครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนน่ะ ทุกคนเห็นไหม เห็นช่างไหม ช่างจะขึ้นทีครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียน อ่ะ แล้วก็ตรงไหนยังไม่โอเค เราก็กลับ กลับมาเก็บย้ำ ไถยาวๆทุกคนวิธีการไถที่ถูกต้องนะ อ่า ไถยาวๆ เห็นไหม ทีละครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนนะ ไถไปเรื่อยๆ ทีละครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียน ตรงไหนไม่ละเอียด ตรงไหนยังไม่ขาว เราก็เก็บได้เนาะ แต่วิธีการไถก็คือ ค่อยๆไถไปทีละครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียน ไล่ไปเรื่อยๆเนาะ อ่า ดูส่วนข้างใบหูนะ ทุกคนดูนะ วิธีการไถ ไถให้โค้งนะคะ โค้งไปตามส่วนส่วนใบหู ส่วนหน้าใบหู ส่วนหลังใบหู อ่า ส่วนใบหูเราก็ต้องใช้มือเนาะในการช่วยจับ อ่า เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม มันก็จะเหมือนเป็นการไล่เฟด ทีนี้ช่างก็จะใช้เบอร์ ปัตเตอร์เลียนเนี่ยปรับเป็น ศูนย์จุดห้า นะ ในการไถเชื่อมระหว่างเบอร์หนึ่ง กับการที่เราไถขาวขึ้นไปเห็นไหม อ่า ไถกลับมาเลย ไม่ต้องหมุนตรงนู้นตรงนี้ เราเดินไปแล้วเราไม่ต้องเดินกลับนะทุกคน ปรับปัตเตอร์เลียนเป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ ข้อดีของการที่เราซื้อปัตเตอร์เลียนที่มีแบบการปรับฟันได้เนี่ย มันช่วยให้เราประหยัดหวีเล็กเนี่ย อย่างช่างทำอย่างเงี้ยเนี่ย อ่า เห็นไหม เราเป็นการเชื่อมนะ ปรับเฟด ช่างจะไม่ใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะ ใช้ช่างใช้การปรับเฟดของปัตเตอร์เลียนแทน มันก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า แล้วนะคะทุกคน อ่า นักคนดูนะ พอเราไถไปแล้วเนี่ย ช่างก็จะใช้นะที่ร้านช่างนะ แปรงหนึ่งคนต่อลูกค้าหนึ่งคนนะคะ อ่า เพราะว่าอะไร เวลาเราใช้รวมกันเนี่ย บางทีฐานศีรษะแต่ละคนเนี่ย บางทีเขาก็มีรังแค บางทีเขาก็มีบาดแผลเนาะ ช่างก็มีที่ร้านเนี่ยประมาณ ยี่สิบ อันนะทุกคน ช่างซื้อ ยี่สิบ อันนะเนี่ย แค่แปรงอย่างเดียวเนี่ย แล้วก็เรื่องอุปกรณ์นะทุกคน ไม่ใช่มีหวีอันเดียว หวีเล็กอันเดียว หวีใหญ่อันเดียว หวีซอยอันเดียว ไม่ใช่นะทุกคน ช่างซื้อหวีเนี่ยประมาณ สี่ อันนะคะ เพื่อใช้ในการตัดผมลูกค้าอย่างเดียวนี่แหละ ถ้าสมมุติว่าบางครั้งเราทำหวีหล่น เราก็ไม่ควรที่จะต้องไปเก็บนะทุกคน แล้วไม่ใช่เอามาใช้ใหม่ เก็บแต่เอาไปไว้ที่อื่น เราก็ใช้หวีที่เรามีสำรองอันใหม่เนาะในการมาตัด มาตัดให้ลูกค้าเนาะ ไม่ใช่เอาหวีเก่ามาป๊อกป๊อกป๊อก ไม่ทำความสะอาด แล้วก็มาตัดหัวลูกค้านี่ บางทีลูกค้าเขาก็มองมันไม่โอเคนะ อ่า ทุกคนดูวิธีการขึ้นหวีใหญ่นะ ช่างก็จะเก็บ ถึงแม้ว่าเราจะใช้อุปกรณ์ตัวช่วยเนี่ย มันจะดูขาว ดูนวล ดูกลืน แต่เราก็ต้องใช้หวีใหญ่ในการเก็บรายละเอียด มันจะมีส่วนเล็กๆ เห็นไหม ส่วนรอยเชื่อมเห็นไหมคะ เวลาช่างขึ้นหวี ช่างจะไล่ยาวนะ ไม่ใช่มองกระจกตรงไหนโด ตรงไหนเด แล้วเราก็ปาด เห็นไหม สังเกตไหม ช่างจะไม่มองกระจกนะ วิธีการตัดผมเนี่ย ไล่ไปเลยนะคะ ใช้ส่วนหวีให้มันเท่ากัน ไล่ยาว ไม่ใช่ไล่หยุด ไล่หยุด ไล่หยุด ถึงจะดูสวย ถึงจะดูละเอียดแล้ว ช่างก็ไล่หวียาวๆ สังเกตไหมทุกคนเห็นไหม ช่างไม่เคยจะไล่หยุด ไล่หยุด ไล่ยาวๆค่ะ แล้วก็วางตามฐานศีรษะ ไม่มีแหว่งนะทุกคน แต่ถ้าทุกคนตัดหยุด ตัดหยุดเนี่ย ฐานผมมันก็ไม่เชื่อมกัน มันก็ตัดออกมาแล้วมันก็ดูไม่ smooth ไม่สวยนะ สังเกตนะ เวลาช่างขึ้น ถึงเราจะใช้อุปกรณ์ตัวช่วยแล้วเนี่ย มันก็ยังมีส่วนที่มันยังมีโด่มานิดๆหน่อยๆ เราก็เห็นไหม ช่างจะไล่หวียาว ยาวตามฐานกะโหลกศีรษะ เห็นไหมคะ อย่าไปหยุด ไล่ยาวๆไปเรื่อยๆ เราทำแบบนี้บ่อยๆ เดี๋ยวมันจะเกิดความชิน ชินแล้ว งานมันจะออกมาสวย มือเราจะไปเองโดยอัตโนมัติเนาะ วิธีการไล่หวีเห็นไหม ตรงไหนเราอยากจะไล่ตรงไหนเราไล่ได้ ไล่ทั้งหน้า ไล่ส่วนกลาง แล้วก็ไล่มาด้านหลัง อ่า ไล่มาให้ครบของส่วนฐานศีรษะด้านบนเลย อ่า พอเราไล่ครบเสร็จปุ๊บ เราก็ดูกระจกเห็นไหม ช่างจะไม่ดูกระจกไปตัดไป พอเราไล่เสร็จแล้ว เออ ตรงไหนมันยังไม่ ไม่ smooth ยังไม่ขาว ยังไม่นวล ยังไม่กลืน ยังมีความ โดความไม่เท่ากันเนี่ย เห็นไหม สังเกตดูช่างจะดูจากกระจกนะ อ่า ตรงไหนยังไม่ละเอียด อ่ะ เราก็เก็บซ้ำได้ทุกคน ไม่ต้องรีบนะคะ เก็บซ้ำดูงานให้มันละเอียดเนาะ อ่า ข้อดีของการที่เราได้ตัดทรงนักเรียนบ่อยๆนี่มันดีตรงไหนรู้ไหมคะ สำหรับช่างใหม่เนาะ มันจะทำให้เราเนี่ย มีพื้นฐานในการ ใช้หวีเล็กหวีใหญ่เก็บรายละเอียดในส่วนของทรงเนี่ย ได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนอย่าไปเรียนเรื่องการใช้อุปกรณ์ก่อนนะ ใช้บล็อกก่อนนะ ถ้าเราเรียนเรื่องการใช้บล็อกก่อนเนี่ย เราใช้หวีเล็กหวีใหญ่ ไม่เก่งไม่เป็นเนี่ย มันจะตัดผม ทรงอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยได้นะ อย่างเช่น ทรงผมรองทรงต่ำเนี่ย สำหรับลูกค้าบางคนที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ เขาก็ไม่ชอบให้เราขึ้นอุปกรณ์บนฐานผมเขาเนาะ ถ้าเรามีโอกาสได้เป็นช่างเนี่ย บางทีเขาบอกหนูไม่เอาไอ้ฟันรองไอ้นี่ไถๆนะ หนูตัดหวีให้ให้ลุงหน่อยนะ อ่า เราบอกทำไม่เป็นครับ ทำเป็นแต่แบบใช้แบบนี้ มันก็ไม่ได้นะทุกคนเนาะ เนี่ยการเรียนรู้จากทรงนักเรียนนี้แหละ ช่างว่ามันเป็นทรงที่ยากที่สุดในบรรดาทรงผมนะ ทำยังไงให้มันขาว ให้มันนวล ให้มันกลืนนะ อ่ะ ดูนะคะ ช่างใช้หวีเล็กอีกทีนึง สุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายของช่างนะ ในการตัดผมเนี่ย ช่างก็จะใช้หวีเล็กกับปัตเตอร์เลียนเล็กนี่แหละ ในการ ไถเศษผม ไถขนอ่อน ส่วนหู ส่วนหลัง ส่วนแก้มของลูกค้า เนี่ยนะคะ เป็นการเก็บรายละเอียดครั้งสุดท้ายเห็นไหม ถ้าสมัยเราเรียนเราใช้หวีเล็กหวีใหญ่ขึ้นงานอย่างเดียวเนี่ย มันช้าเนาะ แต่พอเราเริ่มเป็นแล้ว เราก็มาเรียนรู้เรื่องการใช้อุปกรณ์ เป็นการตัดแบบผสมผสานนะทุกคน อ่า ส่วนด้านหน้ายังมีความหนาอยู่ ใช้การยก ยกผมขึ้น พอยกผมขึ้นแล้วมันจะมีความหนา เราก็สามารถที่จะตัดออกเลยนะคะทุกคน อ่า ดูจากกระจกช่างว่ามันโอเคแล้วนะ หล่อแล้วนะคะทุกคน อ่า หมุนให้ดูเลย เป็นไง ขาว นวล กลืนนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน สำหรับทุกคนที่ติดตามคลิปช่างนะคะ ขอบคุณค่ะ รดาบาร์เบอร์นะคะ